สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆค่ะ วันนี้พี่เคพามาเดินเล่น ที่ downtown นะคะ ก็ ส่วนนี้จะเป็นติดกับทะเลสาบนะคะ วันนี้ก็หนาวมากๆเลยนะคะ ก็แต่ว่าเห็นที่คนต่อแถวกันอยู่เนี่ยก็ เขาจะมาเล่นสเก็ตกันนะคะ ตรงนี้เป็นลานสเก็ตนะคะ แต่ว่าพอดีน้ำแข็งมันเกาะหนามากเลย แล้วก็ เลยไม่ได้เขายังไม่ได้ clean นะคะ ก็คือ เล่นไม่ได้นะคะ ตรงนี้หิมะหนาเลยนะคะ ก็ตรงนี้มันเป็นลานกิจกรรมนะคะ ใน downtown นะคะ พี่เคเคยมาถ่ายตรงนี้รอบนึงแล้วนะคะ แต่ในช่วง summer นะคะ แต่ตอนนี้เป็นช่วง winter ก็หิมะก็จะหนามากๆเลยเนี่ยค่ะหิมะตกเมื่อวานนะคะ ตกมา3-4 วันแล้วค่ะ ตกวันเว้นวันนะคะ ตรงนี้จะติดกับทะเลสาบนะคะ ที่เห็นด้านข้างๆ ก็จะเป็นทะเลสาบนะคะ ช่วง summer ก็จะมีคอนเสิร์ตมีอะไรด้วยนะคะ แต่ช่วงนี้จะเป็นหน้า winter นะคะ ก็ ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูกันนะคะ เพื่อนๆลานสเก็ตนี่เขาจะย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่เคจะพาไปดูนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเรียกว่าทะเลสาบออนทาริโอนะคะ ก็เป็นทะเลสาบที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ เหมือนทะเลเลยนะคะ ทะเลสาบตรงนี้นะคะ ก็ตอนนี้เป็นน้ำแข็งหมดแล้วค่ะ ทะเลสาบนะคะ ก็เนี่ยช่วง winter ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็ เดี๋ยวพี่เขตจะพามาดูด้านข้างๆนะคะ ติดติดกับทะเลสาบเดี๋ยวเราลองเดินเล่นกันไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็พี่เคก็มาเดิน เล่นรับลมนิดนึงนะคะ แล้วก็ออกมาธุระซื้อของทำธุระด้วยนะคะ เนี่ยค่ะก็จะมีเรือจอดอยู่นะคะ มีเรือหลายลำมากเลยค่ะ มีทั้งเรือที่เป็นสำหรับ เป็นนักท่องเที่ยวพาชมรอบทะเลสาบ แล้วก็เป็นแบบ สามารถมาจองทานอาหารเป็นดินเนอร์ช่วงดินเนอร์ดินเนอร์ก็จะมีเป็นอีกเรือหนึ่งนะคะ เป็นเรืออีกแบบหนึ่งนะคะนี่จะมีเป็นพวกเรือสินค้าเรืออะไร แต่อันนี้จะเป็นเหมือน โชว์นะคะ เป็นแบบเรือโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะจอดโชว์ไว้นะคะ ก็ยังไปไหนไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งหมดเลย ก็จะติดแหงกอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นทางเดินยาวไปตลอดแนวเลยนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่า Harbour Front นะคะ Harbour Front Center แต่ก็จะมีนักท่องเที่ยวเดิน แล้วก็คนที่อยู่แถวนั้นนะคะใน downtown แล้วก็ที่อยู่โตรอนโตเนี่ยก็จะรู้จักนะคะ ทะเลสาบนี้ออนทาริโอนะคะ เห็นไหมคะ เป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะ เป็นน้ำแข็งหมดเลยกว้างมากเลยค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเกาะนะคะ เป็นเกาะเป็น island นะคะ ที่ช่วง summer ก็มีเรือข้ามฟากไปแล้วเราก็ไปเล่นเล่นเหมือนเป็นเหมือนทะเลเลยค่ะ มีชายหาดมีอะไรก็ไปพักผ่อนฝั่งนู้นได้นะคะ พี่เคก็เคยไปมาบ่อยเหมือนกัน ก็เป็นเหมือน park ค่ะเป็นสวนสาธารณะด้วยแล้วก็พักผ่อนอะไรสำหรับคนในเมืองโตรอนโตนะคะ ทุกคนก็จะต้องรู้จักนะคะทะเลสาบออนทาริโอนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ เหมือนทะเลเลยค่ะ กว้างมองแทบแบบ สุดเลยนะคะ มันจะไปทะลุทะเลสาบนี้จะไปยาวไปถึง ไนแองการาฟอลเลยนะคะ เป็นน้ำตกไนแองการาฟอลเนี่ยคือกว้างมากเลยนะคะ ก็ เนี่ยค่ะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนี่คือเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะ บางส่วนก็ยังมีเป็นน้ำอยู่นะคะ เป็นน้ำแข็งหมดเลย ก็ที่เห็นไกลๆเนี่ยเห็นไหมคนเขาก็จะลงไปเดินเล่นกัน ที่ทะเลสาบ นี่ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูให้เพื่อนๆดูนะคะว่า หน้าหนาวที่แคนาดาที่เมืองที่พีเคอยู่ในโตรอนโตนี่ยังไม่ได้หนาวมากนะคะ ยังไม่ถึงกับหนาวมากต้องไปทางตอนเหนือจะหนาวมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้ขนาดไม่หนาวนี่ก็เป็นน้ำแข็งหมดแล้วค่ะ อย่างวันนี้อุณหภูมิก็จะอยู่ที่-16นะคะ -16 -16เนี่ยเรายังไม่ได้บวกลมนะ <laughs> ถ้าบวกลมด้วยก็จะประมาณลบเกือบ-22 23อะไรประมาณนี้ค่ะ ปกติเราดู อากาศนะคะเราก็จะต้องดูwind chill ด้วยดูลมด้วยนะคะว่า บางทีเขาบอกอากาศแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็จะต้องบวกเพิ่มอีกประมาณ 5-6 องศา อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในเมือง downtown อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เห็นตึกสูงๆนั้นจะเป็นหอคอยสูงๆก็จะเรียกว่า CN Tower นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของโตรอนโตนะคะ ที่นี่ก็ จะมีสัญลักษณ์หอคอยเนี่ยนะคะ ที่สูงสูงสูงมากเลยนะคะ ของจริงคือจะสูงมากเลยเรามองไกลๆเราอาจจะดูไม่สูงนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของเมืองโตรอนโตของแคนาดานะคะ ทุกคนก็จะต้องรู้จักนะคะ ก็เดี๋ยววันไหนโอกาสมาเหมาะเดี๋ยวพี่เคจะทำคลิปแล้วก็ถ่ายมาให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้มันยังปิดอยู่นะคะ เพราะว่ามันช่วงโควิดอะไรเงี้ยเราก็ยังขึ้นไปข้างบนไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วก็ขึ้นไปมันก็ไม่ได้เห็นวิวทิวทัศน์อะไร เพราะว่ามันเป็นช่วง อากาศที่มันไม่โปร่งนะคะ ท้องฟ้ามันไม่โปร่งก็จะไม่ค่อยสวย เดี๋ยวไว้ซัมเมอร์หน้าพี่เคจะถ่ายขึ้นไปแล้วก็จะถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เห็นไหมด้านขวามือนี่ก็จะเป็นลานสเก็ตแต่ว่า มันเป็นน้ำแข็งหนาหมดเลยค่ะ มันปกคลุมหมดเลย ก็จะย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นฟรีลานสเก็ตตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นช่วง weekend ก็จะฟรีนะคะ แต่ว่าวันธรรมดาเป็นบางวันก็จะเสียเงิน แต่ก็ไม่ได้มากเลยนะคะ แล้วก็ใครมีรองเท้าก็ เอามาเล่นได้เลย หรือว่าถ้าไม่มีก็เอามาเช่าที่นี่ได้นะคะรองเท้าสเก็ตไอสเก็ตนะ ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ เพื่อนๆก็ ช่วงนี้ก็อากาศก็หนาวบ้านพีเคก็หนาวฝนหิมะตกวันเว้นวันเลยนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ก็พีเคก็ดูแลสุขภาพเหมือนกัน แล้วก็พยายาม safety safe เต็มที่นะคะ เท่าที่เราจะทำได้ก็ ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ให้หายคิดถึงนะคะ PK ก็ยังไม่ได้ไลฟ์นะเพราะว่ายังไม่สะดวกนะคะ ก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ก็เห็นไหมคะที่มองเห็นไกลๆนี่ก็คือเขาลงไปเดินเล่นกันในหิมะแต่จริงๆเราไม่สมควรลงไปเดินนะคะ มันไม่ปลอดภัยเลย ถ้าเป็นคน Canadian จริงๆ ก็เขาจะไม่ค่อยลงไปกัน <laughs> เพราะเขารู้ว่ามันไม่ safety นะคะ แต่จะมีพวกแบบนักท่องเที่ยวหรือว่ามี immigrant ที่เขามาเขาเห็น น่าตื่นตาตื่นใจเขาก็จะลงไปเล่นลงไปถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เดี๋ยวสักพักก็เขาคงปิดไม่ให้ลงไปนะคะเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนละกันนะคะ คลิปนี้นะคะ
ค่ะเพื่อนๆวันนี้ PK นำคลิปสั้นๆนะคะ ความสวยงามนะคะของทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็งมาให้เพื่อนๆชมแค่นี้ก่อนละกันนะคะ แต่เดี๋ยวจะมีมาเพิ่มนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็อากาศค่อนข้างหนาวนะคะ ก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูความสวยงามนะคะ ของทะเลสาบที่ก่อนหน้านี้มันจะเป็นทะเลสาบที่กว้างมากเลย ตอนนี้ก็กลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้วเนาะก็ในช่วง winter นี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็ PK ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปที่ PK นำเสนอนะคะ ก็เป็นความแตกต่างนะคะ ก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ แต่เพียงแต่ว่าอยากจะนำเสนอนะคะไลฟ์สไตล์ของ PK ที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะคะ ของแคนาดาเนี่ยนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ แล้วก็ ฝากขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้ PK นะคะ ก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ